ยันมาครับมื้อนี้เอาโปรยันมามาฝากนะครับ <laughs> FC พี่น้องครับ ผู้ใดอยากได้ยันมานะครับ ช่วงนี้ ดีเยี่ยมแท็กเตอร์นะครับอำเภอนาด้วงจังหวัดเลยนะครับ จัดโปรพิเศษให้ทุกขั้นนะครับ พิเศษจังใดแด่น้อครับ เดี๋ยวเสี่ยอ้วนพายางเบิงครับ ยางเบิงครับ มีแต่รถถึกๆราคาประหยัดนะครับ มีแต่รถถึกๆราคาประหยัดนะครับ ดีเยี่ยมแท็กเตอร์เอาจัดโปรครับ คันแรกครับคันแรก <laughs> คันแรกจังหามานะครับจังหามาเป็นตัวแมนยูครับเป็นตัวแมนยูครับสภาพงามๆครับตรวจเช็คให้แล้วครับยางหน้าเปลี่ยนให้ใหม่ ยางหลังเดิมติดรถมาดอกลึกนะครับเครื่องดีเกียร์ดีชั่วโมงอยู่1,100ครับ ราคานำเสนอครับ410,000 บาทนะครับ410,000 บาทนะครับผู้ใดสนใจก็มาเลือกเอาแมนยูงามๆนะครับ คันที่2ครับ เป็นตัว limited ครับตัว limited ก็เช็คให้เรียบร้อยครับใส่หน้ากากดีเยี่ยมใส่ท่อไอเสียให้นะครับ ตรวจเช็คความพร้อมแล้วครับหัวซึมเบิ่งให้แล้วครับ คันนี้อยู่ที่ 395,000ครับผู้ใดมากก็มาเอามาต่อรองกับเสี่ยอ้วนเบิ่งครับสิลดให้ 395,000 ชั่วโมงงานพอได้น้ำบัดเนี้ย <laughs> เดี๋ยวสร้าง FC นะบอกชั่วโมงพร้อมมาสั่น1,149 ชั่วโมงเอาเบิ่งให้พร้อมแล้วครับ รถงามครับตรวจเช็คให้แล้วครับ คันที่2ผ่านไปครับคันที่3ครับคันที่3ก็395ราคาเดียวครับ395,000ครับจัดโปรคือกันครับ มีแต่รถงามๆครับเบิ่งคันหนึ่งกับคันที่2ที่3ก็คล้ายๆกันครับเบิ่งแล้วก็คือกันครับรับประกันเครื่องเกียร์อีก3เดือนนะครับตรวจเช็คให้ฟรีนะครับ คันที่3ครับ395คือเก่าครับอันนี้มาฮอดบ่ได้เช็คครับบ่ได้ล้างครับชั่วโมงงานอยู่ที่ 1,000 ชั่วโมงครับอย่างหนาสิเปลี่ยนให้นะครับอย่างหนาซึกหลายแล้วครับอย่างหลังดอกลึกอยู่นะครับ ใส่ท่อไอเสียให้ครับเก็บสีรอบคันให้ครับตรวจเช็คความพร้อมให้ครับราคาอยู่ที่395เช่นกันครับ คันที่3เอาคันนี้ไม่สุดครับชั่วโมงงานอยู่ที่200 ชั่วโมงครับประมาณ 2,000 นะครับ200 ชั่วโมงครับรถจังหาเขามาครับบ่ได้ล่างบ่ได้เช็คเทียครับ คันนี้นะครับ200 ชั่วโมงงานครับใส่ด้านหน้าใหม่หางใหม่นะครับ 480,000 บาทนะครับ ใส่ด้านหน้าใหม่หางใหม่ 480,000 บาทนะครับผู้ใดมักรถชั่วโมงหน่อยนะครับการแนะนำเป็นคันนี้นะครับใส่ด้านหน้าใหม่หางใหม่ให้ 480,000 บาทนะครับ จัดโปรกัน เอ้าย่างไปข้างหลังหุ่นละ สำหรับยันมาเขามีหลายครับ จัดโปรสุขั้นนะครับ ราคาคละกันนะครับ 350,000ถึง400,000 480,000นี่แหละคันเมื่อกี้นี่แหละแต่สมัครจะอยู่ที่401,000 402,000นะครับ ลูกค้า คันนี้ครับคันนี้อยู่ที่ 465,000 บาทนะครับ จัดโปรคือกันครับ เป็นตัวแมนยูครับ 465,000 เอาราคาบ่โดนแท้บันไดขามมาทางนี้ คันนี้ยางใหม่4เส้นนะครับยางใหม่4เส้นตรวจเช็คให้แล้วนะครับ 480,000 บาทนะครับยางใหม่4เส้น มาคันนี้ยางใหม่4เส้นก็มาเอาครับ ตรวจเช็คให้แล้ว 480,000 บาทนะครับ รอลูกค้าอยู่ครับ คันนี้แมนยูโอ้ยตัวนี้ราคาเร้าใจราคาจุใจครับ420,000 บาทนะครับผู้ใดมักแมนยูครับราคาน่าฟังน่าครบครับ 420,000 บาท เสียอ้วนคือเบาไว้ <laughs> เอารถมันหลายครับ มีผู้ท่วงอยู่ในใจเป็นบ่ครับรถมันหลายครับ เสียอ้วนเฝ้าเฝ้าครับที่ได้อันไล่ๆให้ลูกค้าฟังเบิดสุคันนะครับ เดี๋ยวคลิปมันสิยาวโพด ทุกคันครับตรวจเช็คให้นะครับ พร้อมใช้แน่นอนครับ พร้อมใส่แน่นอนครับ อันลูกค้าสิจมมาเว้าไว้แท้คันนี้เขาได้แล้วเนี่ยสีฟ้ากระโปรงเงาเงาครับ390,000 บาทครับ390,000ครับ รถของเสียอ้วนถ้าเป็นยันมาก็ราคาจะประมาณนี้นะครับ380,000 390,000 400,000ต้นๆนี่แหละครับ คละกันครับ รับประกันเครื่องเกียร์3 เดือนครับ ตรวจเช็คให้ครับ เห็ดแห่งงามๆทุกขั้นนะครับหอดใสแล้วบัดเนี่ย เอา51แรง เบิดระบ่แม่นบ่ ยังบ่เบิดครับ <laughs> ด้านนี้เป็นน้ำจิ้มนะครับ เป็นน้ำจิ้มให้ลูกค้าเบิ่งนะครับ1 2 3 4 5 10กว่าคันครับ แล้วก็มาอีก10คันนะครับ มาอีก10คันวัน พรุ่งนี้วันมะรืนครับ ยันมาของเสียอ้วนเข้าอีก10คันนะครับ ผู้ใดมัก51แรงงามๆครับ ราคาประมาณ 390,000นะครับ400,000ต้นๆนะครับ เข้ามาเลือกเข้ามาชมกับเสี่ยอ้วนได้นะครับ 0872244023 ครับดีเยี่ยมแทรกเตอร์นะครับ รถดีๆ สวยๆ มีให้เลือกเยอะที่สุดในจังหวัดเลย กับโปรโมชั่นนะครับ โปรโมชั่นส่วนลดทุกคัน แล้วก็มีบริการจดทะเบียนฟรีนะครับ ตรวจเช็คฟรี ขนย้ายฟรีนะครับ ตรวจเช็คฟรีนะครับ ใส่หน้ากากใส่ท่อไอเสีย <laughs> โอ้ยภาคอื่นสิฟังทันบ่เนาะ ฟังทันแต่อันพี่น้องไทยอีสานนี่แหละครับ ครับสำหรับโปรโมชั่นนะครับ โปรโมชั่นก็พิเศษนะครับ ช่วงเข้าพรรษา ครับ ช่วงเข้าพรรษาก็อันนี้แหละครับ ตรวจเช็คฟรีให้นะครับ ทุกคันนะครับ โอนทะเบียนฟรีนะครับ จัดส่งฟรีนะครับ ราคาพิเศษ 400,000 บวกลบนะครับ สนใจก็โทรหาเสี่ยอ้วนด่วนนะครับ 0872244023 ดีเยี่ยมแทรกเตอร์ครับ สวัสดีครับ